วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ทรงสดับพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก และทรงเป็นประธานกัณฑ์เทศน์มหาชาติ ในงานเทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กัณฑ์มัทรี เก้าสิบ พระคาถา ซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ โดยสำนักงานพุทธมณฑลจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยในปีนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล ตลอดจนแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงามทางพระพุทธศาสนา ทั้งนี้งานเทศน์มหาชาติเป็นกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธได้ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณ และถือว่าเป็นคตินิยมที่เชื่อกันว่าเป็นการนำเอาความรู้มาหล่อหลอมจิตใจ ให้ผู้สนใจได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำความดีละกิเลสทั้งหลายในรูปแบบของการเล่านิทานชาดก สอดแทรกเรื่องราวทางด้านวัฒนธรรมประเพณีเข้าด้วยกัน ในการนี้พระมหาโสพลสุธีโร วัดบางรักใหญ่แสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกกันที่เก้ามัทรีจำนวน เก้าสิบ พระคาถา ซึ่งให้ข้อคิดว่าลูกคือดวงตาดวงใจของพ่อแม่ ผู้ให้ทั้งความรักความหวงแหนและความห่วงใย ดังนั้นลูกจึงควรกตัญญูต่อพ่อแม่ โดยเชื่อกันว่าผู้บูชากันมัทรีจะเป็นผู้มั่งคั่ง สมบูรณ์ด้วยสมบัติ อายุยืนยาว รูปโฉมงดงามและมีแต่ความสุข สำหรับงานเทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยอาราธนาพระสงฆ์ผู้มีความรู้ความสามารถในการเทศน์ทำนองหลวง มาเป็นองค์แสดงธรรมเทศนามหาชาติ มหาเวสสันดรชาดก จำนวนทั้งสิ้น สิบสาม กัน โดยมีคณะสงฆ์ กระทรวง กรม สำนักงาน หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนร่วมรับฟังเทศน์มหาชาติ และเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์มหาชาติในแต่ละกันด้วย